ครับ คลิปนี้ ผมจะ คุยเรื่อง ตะแกรงโยกนะครับ ตะแกรงโยกเนี่ยเป็นหัวใจ โทษทีครับ เป็นกระเพาะอาหารของโรงสีนะครับ เพราะโรงสีเนี่ย มีตะแกรงโยกนี่แหละ เป็นตัวแยกที่มี นัยยะมาก ตะแกรงโยก มีจุดปรับตั้ง7จุดนะครับ แต่หลายท่านไม่เคยสังเกต นะครับ คือตะแกรงโยกเราก็ปรับ รอบโอเครอบไม่ได้ก็หมุนพวงมาลัยสมัยก่อนนะครับ ไม่มีอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็หมุนพวงมาลัย ปรับเดี๋ยวข้าว มากากมาข้าวกล้องมีข้าวเปลือกแล้วเรียกว่ากากนะครับ มีกากมามากก็ปรับ สูงหน่อยให้มันกากไปบน อ้าวไม่พอก็ตีมูเล่หน่อยให้เร็วขึ้น นะครับ เราก็คิดอยู่แค่นี้นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าคนติดตั้งที่ไส้หู้เนี่ย ช่างเขา มีความ ชำนาญเนี่ยแค่ตั้งองศาไว้ครับ ตะแกรงโยกเนี่ยมันมีเส้นขนานเส้นหนึ่ง ที่แคร่ครับเขาเรียกแคร่ เราวัดเลยซ้ายขวา ข้าวเปลือกก็ต้องสูงกว่าข้าวสาข้าวกล้องเนี่ย ประมาณ10 เซนบวกนะครับ คราวนี้ถ้าบางคนไม่เข้าใจตั้งขนานเลยจอด อันนี้ ข้าวเปลือกมา ข้าวกล้องตลอดปรับยังไงก็ไม่หาย ก็โทษว่าตะแกรงโยกไม่ดี บางอัน ตั้งสูงเกินไป ข้าวเปลือกขึ้นหมดข้าวกล้องขึ้นไปด้วย ข้าวกล้องกลับหลังไปบานเลย นี่แหละครับ2จุดนี่แหละสำคัญ แล้ว ไอ้อันหนึ่งก็คือ รอบ นะเอาตั้งไว้เท่าไหร่รู้ไหม หลายคนรู้ว่าพอดีแต่ไม่เคยวัด ครับ เราตั้งค่ากลางที่75รอบครับ จะบวกจะลบก็ว่ากันไป2แล้วนะครับ3แล้วนะครับ ไอ้ตัวจักรแวนข้างล่างครับ เอ๊ะไม่รู้ทำไมทำไม นั่นแหละเป็นตัวตั้งสมมุติว่าเราสีข้าวฤดูนี้ ข้าวมีความชื้นเท่านี้ แห้งเท่านี้ แล้วข้าวกล้องตีมา 80% อย่างนี้ พอได้จังหวะปั๊บเราก็ตั้งไว้ ตั้งขาตั้งข้างล่างนะครับ บางคนบอกโกครับผม ขายตุ๊กตาแล้วเอียงไม่ไปครับ ก็ข้างล่างไม่ได้ถอดก็ไม่ไปสิครับ นะเห็นไหม นี่ 3-4 จุดแล้ว นะแล้วฟันปลาตะแกรงโยกสเตนเลสถูกต้อง แต่พื้นต้องดำครับ หลายท่านบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นะรุ่นใหม่พื้นเลส ครับ คนทำพื้นเลสได้ตังค์ครับเพราะว่า ราคามันดี ใช้ไปแล้ว2 ปีมาคุยกันใหม่สิครับ มันลื่น ข้าวเปลือกมันขึ้นไม่ไหว พอมันลื่นปุ๊บมันก็กลับมาทางนี้ แล้วบอกตะแกรงโยกไม่ดีไม่ดีพูดอยู่นั่นแหละ เพราะพื้นสแตนเลสลองเปลี่ยนไปเป็นพื้นดำสิครับ ยกนิ้วโป้เลย หลายท่านนะครับ ช่างหลายคนไม่ยอมติดพื้นสแตนเลสให้ เพราะพื้นนี่ก็10 ปีแล้วครับถ้าเป็นพื้นดำอะ แต่ฟันนะขอเลสถูกต้องแล้วเพราะฟันเนี่ยมันโดนเร็วโดนเยอะ นี่ครับ แล้วตะแกรงโยกนี่มีองศานะครับ ตอนเขาตั้งเนี่ยเขาเอาไม้ระนาบวัดปุ๊บ ตรงกลางนี่ ถ้าพูดเป็นนิ้วก็ 1 2 2.5 เซน ถ้าแกงโยกใหญ่ก็ อาจจะนิ้ว2อาจจะเป็น3 เซน อย่างนี้ครับ นี่คือองศา standard ของ มาจากเยอรมันนะครับ อันนี้ช่างกวางตุ้งเนี่ยเป็นคนถอดแบบ ชูเล่ครับ เป็นเจ้าตำรับทุกวันนี้ยังขายอยู่นะครับชูเล่ ยังมีตะแกรงโยกสแตนเลสขายอยู่นะครับ นี่ครับคือตะแกรงโยก แล้วผู้ได้ถ่วง บางคนบอก7 โล10 โล12 โล ดูที่ขนาดครับ ถ้าจัมโบ้ก็ต้อง10 บวก ถ้ามาตรฐานก็ 7-8 โลก็พอ นี่ไง จุด สำคัญของเขาคือตัวนี้ แล้วสมัยก่อนนี้เรา มีตู้สีฝัดใช่ไหม แกงเหลี่ยมร่อนแกบปั๊บเอาแกบออกชั้นบนลงตู้สีฝัดข้างซ้ายเอาข้าวกล้องพร้อมแกบ พร้อมข้าวเปลือกลง ตรงกลาง ทางซ้ายก็เป็นจมูกข้าวแกบซีก ลงช่องเล็กๆนะครับ นี่ครับคือความละเอียดของช่างกวางตุ้งสมัยก่อนครับ คราวนี้ก็ลงมาไอ้ช่องกลางนี่แหละ ข้าวกล้องนะ ที่มีข้าวเปลือก แล้วก็มีแกลบมาด้วยนิดหน่อยนะจะถูกแกลบจะถูกดูดออกไป แล้วข้าวกล้องทั้งหมดก็จะลงมาใน ช่องกลางตะแกรงโยก ครับเขาเรียกกระโถนนะครับรางยาวๆนั่นแหละครับ คราวนี้ตะแกรงเหลี่ยมร่อน เดี๋ยวก็มากเดี๋ยวก็น้อยเพราะว่า เครื่องกระเทาะ ทำมา ปล่อยข้าวดี เปอร์เซ็นต์ดีก็มาเยอะเอาพอข้าวทางนู้นขาด ขินยางไม่มีงานทำ ข้าวก็ขาดตะแกรงโยกก็โบ ปล่อยว่างวิ่งฟรี นี่แหละครับจุดอ่อน อีตอนเติมใหม่ๆนะครับสตาร์ทนะครับ ก็เป็นกาก เพราะข้าวไม่เต็มช่อง ไม่มีข้าวกล้องหนุนข้าวเปลือกออกไป แต่พอ ข้าวขาดก็อีกนะครับเหมือนเดิม ไม่มีข้าวกล้องหนุนข้าวเปลือกออกไป มันก็เป็นกาก สองกากครับทั้งไปทั้งมา นี่ตะแกรงโยกรุ่น เก่าเนี่ยตะแกรง table เนี่ยนะเราจะไม่หยุด เพราะไม่มี level switch ใช่ไหม แต่ยุคใหม่เนี่ย ตะแกรงโยกบางลูกเนี่ยบางโรงสีเนี่ยเขาใช้ตู้สีฝัดระบบปิดตู้วินนะครับ winder เอาแกบไอ้โทษที่เอาข้าวกล้องข้าวเปลือกข้าวกับหลังเนี่ย ขึ้นไปใส่ถัง แล้วเปิดถังให้ข้าวลงมาใน รางตะแกรงโยกหรือกระโถนตะแกรงโยกนะครับ ในอัตราที่เท่ากัน สม่ำเสมอ แล้ว เดี๋ยวนี้มี2ชั้นนะครับแกรงโยกรุ่นพัฒนาเนี่ยเขาทำข้างในเป็นราง2ชั้น ชั้นในนี้เปิดข้างในเนี่ย5ช่อง6ช่องแล้วแต่ช่าง แล้วมาลิ้นไอ้80รู60รูเนี่ยครับ มีเคล็ดลับนะครับก็สอบผมมา เวลาตั้งนะครับ ให้เอา เหล็กสี่เหลี่ยมเนี่ย4หุ่น หรือ6หุ่น เหล็กสี่เหลี่ยมนะครับ เหล็กเหลี่ยมๆ10 เซนเหล็ก4หุ่นถ้า6หุ่นก็15 เซน ประมาณนั้น แหย่เข้าไปในช่องแล้วก็ปล่อยลิ้นลงมาแล้ว ล็อก แหย่ทุกช่อง ล็อกทุกช่อง มันก็จะได้เท่ากันทุกช่อง พอรางที่1รับเยอะเหมือนเขื่อนนะครับ ออกมาช่อง2ช่อง2นี่เต็ม แต่ปุ๊บก็ลงเต็มทุกรูได้หมด นี่ครับคือครับความ จำกัดของตะแกรงโยก ถ้าไปทำแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำเนี่ยครับ ตะแกรงโยกคุณจะดีขึ้นทันทีเลย แล้วคุณจะรักตะแกรงโยก table อีกนานเลยครับ ขาสึกไหมไปดู slope เป็นยังไงสบายดีไหมชักกี่นิ้วต้องรู้ รอบต้องรู้ นะครับ แล้ว เข้ากล้องที่ออกจากตะแกรงโยก นั่นแหละครับคือหัวใจครับไปดูดีๆนะครับ เข้ากล้องที่กลับหลังนะเม็ดโตครับ เอากระโหลกไปลอง แล้วมาไทยผมไปดูด้วยตัวเอง คุณส่งข้าวกล้องเม็ดโตโตกลับหลังไปกระเทาะใหม่ มันหักครับ แล้วบอกว่าข้าวหาบไม่ดี นี่ไงต้นเหตุของข้าวหาบ เรื่องหาบข้าวนะครับเดี๋ยวคุยต่อ ครับ วันนี้ตะแกรงโยกนะครับไปดูนะครับ แล้วโทรมาคุยกับผมสิครับ ว่า ที่โกพูดนะจริงผมไปดูมาแล้วดีขึ้นเยอะเลยหรือไม่ดีอย่างไรโทรมาคุยกัน เนี่ยตอนนี้ผม หลังจากโควิดไปแล้วเนี่ย ผมก็ปรึกษากับ พนักงานผมนะ บอกเราจะ สร้างทีม จัดทีมแล้วก็ไม่ได้สร้างทีม ไป ปรับปรุงโรงสีข้าว ถ้าโรงไหนร้องขอมา เช่นบอก โกมาดูตะแกรงโยกให้หน่อยเถอะผมมี3ลูก มาเช็คสุขภาพหน่อย อ่ะผมก็คิดค่าน้ำมันรถค่าแรงลูกน้องไปดู แล้วก็คุยกัน แล้ววันไหนเปิดเราก็จะเปิด ให้คนที่เป็น ไปดูไปปรับให้ นี่แหละครับ เรากลับมาช่วยกันตรงนี้ครับ ก่อนนี้เราเดินหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ ต้องหยุดและคิดครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมา แข่งขันเรื่องกำลังผลิต เราต้องมาดูตัว สุขภาพของโรงสีนะครับ แล้ว มันก็ทำให้เราเนี่ย แข็งแรงสตรองขึ้น เราสู้ได้ครับ ไม่ต้องสีเยอะครับสีพอดีแล้วขาย ต่อไปนี้ หลายโรงสีบอกว่า เราจะ เริ่มขายออนไลน์แล้วครับจำเป็นครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ